สวัสดีคุณผู้ชมนะครับที่รับชมอยู่ทาง The Standard เวลานี้นะครับผมอยู่ที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองนะครับวันนี้นิสิตนักศึกษาแล้วก็ประชาชนนะครับโดยเฉพาะผู้ที่มีแรงศรัทธาในศาลเจ้าแม่ทับทิมที่สะพานเหลืองนะครับวันนี้ก็มาทำกิจกรรมนะครับแสดงพลังเพื่อคัดค้านการย้ายศาลเจ้าแม่นะครับซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับที่ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยสำนักงานจัดการทรัพย์สินนะครับก็มีคำขาดนะครับให้จะต้องย้ายออกจากพื้นที่บริเวณจุดนี้นะครับวันนี้ก็มีสื่อมวลชนทั้งไทยแล้วก็ต่างชาตินะครับแล้วก็น้องๆนิสิตนักศึกษาแล้วก็ประชาชนมาร่วมกันแสดงพลังในการที่จะคัดค้านการ ทุบแล้วก็การย้ายศาลเจ้าแม่ ทับทิมนะครับเดี๋ยวเราลอง ไปดูนะครับ ครับ จุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับคือบริเวณหน้าศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองนะครับซึ่งบริเวณจุดนี้เนี่ยก็เหลือเพียงศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับที่เป็นจุด อาคารจุดเดียวที่ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยสำนักงานจัดการทรัพย์สินต้องการให้มีการย้ายออกนะครับเป็นการแสดงพลังเพื่อที่จะ รักษาไว้ซึ่งประวัติศาสตร์นะครับในในในส่วนของนักศึกษาที่ได้มีการ ให้ข้อมูลตรงนี้นะครับ วันนี้ก่อนหน้านี้ผมก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับอาม่าหรือว่า คุณป้าบางคนนะครับที่เคยอาศัยอยู่ที่บริเวณจุดนี้แล้วก็ยังมากราบไหว้ศาลเจ้าแม่ทับทิมอยู่เป็นประจำนะครับก็บอกว่ารู้สึกเสียดายนะครับแล้วรู้สึกกังวลกับการย้ายนะครับแล้วก็เข้าใจข้อเสนอของจุฬาที่จะให้มีการไป สร้างใหม่แล้วก็เคลื่อนย้ายองค์เจ้าแม่ทับทิมไปอยู่ในศาลณบริเวณสถานที่แห่งใหม่นะครับแต่อย่างไรก็ตาม นิสิตนักศึกษาก็บอกว่าที่นี่เป็นประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตนะครับสามารถที่จะอยู่ร่วมกับ ผู้คนอยู่ร่วมกับสิ่งปลูกสร้างที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กำลังจะ ดำเนินการโดยสำนักงานทรัพย์สินนะครับ นี่ก็เป็นจุดนี้นะครับถ้าถ้าคุณผู้ชมเห็นดูไกลๆนะครับที่เห็นดูไกลๆเนี่ยจะเห็นว่าศาลเจ้าแม่เนี่ยเหลืออยู่เพียงแค่จุดเดียวนะครับในบริเวณพื้นที่ก่อสร้างเกือบทั้งหมดนะครับ ครับศาลเจ้านี้เป็นหนึ่งในสองศาลเจ้านะครับที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็น โบราณสถานนะครับซึ่งในบริเวณในจำนวนศาลเจ้าเกือบทั้งหมดในประเทศไทยนั้นก็จะเป็นลักษณะของเอกชนที่เป็นศาลเจ้าดูแลซะมากกว่านะครับแต่บริเวณพื้นที่นี้ก็อยู่ในพื้นที่ของ สำนักงานจัดการทรัพย์สินนะครับโดยบริหารโดยมหาโดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับที่ป้ายก็เขียนว่าอย่าทุบศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับมรดกที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราหยุดทำลายประวัติศาสตร์คัดค้านการรื้อศาลเจ้าแม่แล้วก็ขอคัดค้านการรื้อศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลือง เพื่อสร้าง ตึก ความเจริญทางวัตถุและยึดเหนี่ยวทางจิตใจ สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้นะครับ เซฟศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองนะครับ นี่ก็เป็น นิสิตนักศึกษาประชาชนที่มาแสดงออก ถึงเป้าหมายแล้วก็เป็นสิทธิ์นะครับในการที่จะ เสนออีกทางเลือกหนึ่งให้กับ เอกชนหรือว่าให้กับทางสำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬานะครับที่ด้านในที่ผมเข้าไปก็ยังมีประชาชนมี อาม่ามีคุณป้าคุณตาคุณยายของเราเนี่ยนะครับถ้าใช้ภาษาแบบไทยๆก็เป็นการอ่านแถลงการณ์ครับ
ค่ะต่อไปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านแถลงการนิสิตจุฬาและประชาชน แฮชแท็ก เซฟศาลเจ้าแม่ทับทิมค่ะ สืบเนื่องจากสำนักงานทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ส่งหนังสือแจ้งไปยังผู้ดูแลศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองให้ขนย้ายทรัพย์สินและบริวารออกจากพื้นที่ภายในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยได้แจ้งไปยังผู้ดูแลศาลเจ้าว่าจะประกอบพิธีกรรมและอัญเชิญองค์เจ้าแม่ทับทิมไปประดิษฐานณอาคารในอุทยานร้อยปีจุฬาในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และจะเริ่มทำการรื้อถอนศาลเจ้าเพื่อเตรียมพื้นที่สร้างคอนโดมิเนียม หนึ่งพันแปดร้อย ยูนิต ในบริเวณนี้ในวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พวกเรานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและประชาชนที่เคยอาศัยและอาศัยอยู่ในพื้นที่ปัจจุบันตลอดจงผู้ศรัทธาในองค์เจ้าแม่ทับทิมทั้งในและต่างประเทศขอคัดค้านการดำเนินการดังกล่าวของสำนักงานทรัพย์สินจุฬา ศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองเป็นศาลเจ้าเก่าแก่ที่มีความเป็นมาย้อนกลับไปได้มากกว่าหนึ่งร้อยปีอยู่ในบริเวณนี้มาก่อน ก่อนการก่อตั้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซะอีก ดังที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเคยเสด็จพระราชดำเนินมาถวายสักการะและพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานกระถางธูปสังเค็ดแก่ศาลเจ้านี้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด แม้ว่าศาลเจ้าจะเคยย้ายที่ตั้งและซ่อมแซมปรับปรุงหลายครั้ง แต่ศาลเจ้าก็ยังคงอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับบริเวณเดิม และเมื่อพิจารณาเฉพาะอาคารศาลเจ้าหลังปัจจุบันก็มีอายุมากกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว ฉะนั้นจึงกล่าวได้ว่าศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลือง เป็นความทรงจำของคนในพื้นที่สามย่านมาอย่างยาวนาน นอกจากความเก่าแก่แล้ว คุณค่าอีกประการหนึ่งของศาลเจ้าแห่งนี้ คือสถาปัตยกรรมซึ่งไม่ได้เป็นแบบศาลเจ้าจีนแต้จิ๋วโดยทั่วไป แต่เป็นสถาปัตยกรรมเฉพาะของอำเภอเตี่ยเอี้ย โผเล้ง และกิเกีย ที่เรียกว่าสถาปัตยกรรมแบบหยาโผกิ ศาลเจ้าแห่งนี้จึงมีทั้งคุณค่าทางด้านประวัติศาสตร์ สถาปัตยกรรม และคุณค่าต่อจิตใจของผู้ศรัทธา สำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาอ้างว่าจะสร้างศาลเจ้าแห่งใหม่ให้แทนที่เดิม ทว่าคำชี้แจงดำเนินการก่อสร้างศาลเจ้าแห่งใหม่ของสำนักงานจัดการทรัพย์สินกลับไม่ได้แสดงความตระหนักของคุณค่าทางศิลปวัฒนธรรมอย่างแท้จริง เนื่องจากสถาปัตยกรรมของศาลเจ้าแห่งนี้มิอาจสร้างเลียนแบบได้โดยง่าย แต่สำนักงานกลับวางแผนจะใช้ช่างสถาปัตยกรรมในไทยในการก่อสร้างศาลแห่งใหม่ ศาลเจ้าแห่งนี้หาใช่มรดกของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นจิตวิญญาณของชุมชน เป็นประวัติศาสตร์ที่มีชีวิต ทว่าชาวสามย่านกลับไม่ได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจเรื่องนี้เลย นิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยส่วนใหญ่ก็ไม่ทราบว่าจะมีการรื้อถอนศาลเจ้า ดังนั้นการที่สำนักงานทรัพย์สินจุฬาประกาศข้อความสวยหรูเรื่องการย้ายศาลเจ้าใหม่ว่ากระทำเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรม และพัฒนาเพื่อสิ่งที่ดีกว่า จึงเป็นการทึกทักเอาเองโดยปราศจากความเข้าใจเรื่องมรดกทางวัฒนธรรมอย่างแท้จริง นอกจากนี้สำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬายังแสดงความไม่เคารพในวิถีชุมชนที่ออกมาออกมาให้เห็น เช่น ไม่ตระหนักว่าการปักธูปบูชาในกระถางธูปนั้นมีความสำคัญอย่างไรในวัฒนธรรมประเพณีจีน โดยเฉพาะสำหรับชาวจีนแต้จิ๋ว และพื้นที่ใหม่ก็คับแคบเกินกว่าจะจัดงานประจำปีออกมาได้อย่างสมพระเกียรติของเจ้าแม่ทับทิม ด้วยไม่เอื้อการแสดงงิ้วอันเป็นวัฒนธรรมสำคัญ ทั้งนี้เป็นธรรมเนียมที่จะว่าจ้างคณะงิ้วมาแสดงถวายองค์เทพเจ้าเป็นประจำทุกปี ที่สำคัญ ผู้ดูแลศาลเจ้าซึ่งตามธรรมเนียมและตามกฎหมายแล้ว เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เทวรูปทุกองค์ในศาล ตลอดจนกระถางธูปพระราชทาน ทั้งได้อาศัยอยู่ในศาลเจ้านี้มามากกว่าสามชั่วอายุคนแล้ว กลับถูกขับไล่ให้มาเช้าเย็นกลับในศาลเจ้าแห่งใหม่ ทำให้ผู้ดูแลศาลเจ้าไร้ที่อาศัย และที่สำคัญที่สุด การเชิญองค์เจ้าแม่ไปประดิษฐานภายในอาคารรับรองอุทยานร้อยปีจุฬาซึ่งด้านบนอาคารดังกล่าวเป็นพื้นที่ให้คนเดินวิ่งออกกำลังกาย จะไม่เป็นการหมิ่นพระเกียรติของเจ้าแม่หรือ และผลเสียทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้มิใช่เพราะสำนักงานทรัพย์สินจุฬาปราศจากความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ ทั้งยังละเลยการอนุรักษ์วัฒนธรรมหรอกหรือ สภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้จัดทำแบบสำรวจความคิดเห็นนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และประชาชนใน เฟซบุ๊ก เรื่องการย้ายศาลเจ้า ปรากฏว่ามีผู้คัดค้านมากกว่าร้อยละเก้าสิบจากผู้ทำแบบสำรวจจำนวน สามพัน คน เสียงของนิสิตและประชาชนไม่ใช่เสียงที่สำนักงานจัดการทรัพย์สินควรจะรับฟังหรอกหรือ และหากจะพัฒนาพื้นที่ใดๆก็ตาม โดยไม่รับฟังเสียงของประชาชนที่แท้จริงแล้ว กล่าวได้ว่าการพัฒนานั้นเป็นไปเพื่อผลประโยชน์ของนิสิตและประชาชนได้ฉันใด ด้วยเหตุที่กล่าวมาทั้งหมด พวกเราจึงมาแสดงออกในวันนี้เพื่อปกป้องศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลือง และวัฒนธรรมชุมชนที่ยังเหลืออยู่ เราขอยื่นข้อเสนอแก่สำนักงานทรัพย์สินจุฬาดังนี้ หนึ่ง สำนักงานทรัพย์สินจุฬาควรชะลอการสร้างคอนโดมิเนียมในพื้นที่ศาลเจ้าออกไปก่อน สำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาควรจะให้พื้นที่ประชาชนในพื้นที่และนิสิตมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง โดยมีอนุกรรมการที่ประกอบไปด้วยตัวแทนของประชาชนในพื้นที่ ผู้ดูแลศาลเจ้า นิสิต และผู้มีความรู้ทางศิลปะวัฒนธรรม ทั้งด้านสถาปัตยกรรมจีนและด้านประวัติศาสตร์ ข้อสอง สำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาควรเห็นว่าครั้งนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีที่ชุมชนที่หายไปแล้ว ซึ่งสำนักงานได้อ้างเป็นเหตุผลในการย้ายศาลเจ้า จะได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง เนื่องจากหลังมีข่าวการรื้อถอนศาลเจ้า ศาลแห่งนี้ได้เป็นที่รู้จักของนิสิตจุฬาและประชาชนจำนวนมากจากทั่วประเทศต่างพากันมาที่ศาลเจ้า เพื่อสักการะบูชาและศึกษาวัฒนธรรมประเพณี ตลอดจนสถาปัตยกรรม สำนักงานจึงควรทำนุบำรุงศาลเจ้าแห่งนี้ เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้เชิงวัฒนธรรมชุมชน และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่อไป มากกว่าจะนำพื้นที่ไปใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ ข้อสาม แทนที่สำนักงานทรัพย์สินจุฬาจะย้ายศาลเจ้าไปยังพื้นที่แห่งใหม่ ควรจะพิจารณาให้คอนโดมิเนียมอยู่ร่วมกับศาลเจ้าได้ อันเป็นตัวอย่างของการพัฒนาแนวใหม่ที่ผสมผสานสิ่งเก่าและสิ่งใหม่เข้าด้วยกัน ซึ่งจะเป็นต้นแบบการพัฒนาที่น่ายึดถือในแบบแบบอย่างในประเทศไทยสืบต่อไป ท้ายสุด พวกเรานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และประชาชนหวังใจว่าสำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาจะรับฟังเสียงของนิสิตและประชาชน เพื่อให้สมดังปณิธาน พระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานที่ดินให้แก่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และเป็นไปตามคติพจน์ที่เรากล่าวกันเสมอว่า เกียรติภูมิจุฬาคือเกียรติของการรับใช้ประชาชน ขอบคุณค่ะ
ครับผมคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นจุดยืนแล้วก็ข้อเรียกร้องแล้วก็ข้อเสนอต่อสำนักงานทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับที่ นิสิตนักศึกษาแล้วก็ประชาชนได้ อ่านให้คุณผู้ชมได้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คัดค้านการที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจะมีการทุบแล้วก็รื้อย้ายศาลเจ้าแม่ทับทิมแห่งนี้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เรามาเกาะติดที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองนะครับซึ่งวันนี้ จากข้อมูลก็คือเป็นวันสุดท้ายนะครับที่ยื่นคำขาดให้จะต้องมีการย้ายศาลเจ้าหรือย้ายสิ่งของบริวารทั้งหมดที่อยู่ในศาลออกจากพื้นที่นะครับ
ระหว่างนี้นะคะเราจะ ยืน
เดี๋ยวขอให้
สงบนิ่งบริเวณหน้าศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองเป็นเวลาห้านาทีและ สำหรับท่านใดที่อยากกล่าวหรือว่าอยากพูดอะไรก็
นี่มีการพูดถึงมีการใส่เสื้อมาแสดงออกด้วยนะครับเขียนว่า
เดี๋ยวทาง เราจะ กล่าว
ลูกหลานอาม่าสะพานเหลืองนะครับ
กล่าวได้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวแทนนิสิตนะคะที่จะกล่าวอะไรบางอย่างค่ะ
ครับนิสิตนักศึกษาก็จะร่วมกันยืนสงบนิ่งนะครับเพื่อแสดงออกถึงการ คัดค้านนะครับที่จะไม่ให้มีการรื้อย้ายศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองนะครับผมขออนุญาตพาคุณผู้ชมไปดูพื้นที่บริเวณโดยรอบนะครับคุณผู้ชมพื้นที่บริเวณโดยรอบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยถ้าสังเกตให้ดีจะเห็นตรงนี้เป็นลานจอดรถกว้างๆเกือบทั้งหมดนะครับมองไปที่บริเวณตรงนั้นก็จะมีตลาดมี จุดที่ค้าขายนะครับแต่ว่าพอเรามองจากตรงนี้เนี่ยถ้าเราจะเห็นเนี่ยนี่เป็นจุดบริเวณศาลเจ้านะครับคุณผู้ชมก็จะมีเพียงศาลเจ้าที่เหลืออยู่เพียง อาคารสองอาคารเดียวเนี่ยนะครับซึ่งกำลังจะมีการรื้อถอนออกไปแล้วก็พยายามที่จะ ให้มีการจัดการให้แล้วเสร็จภายในวันนี้เนี่ยนะครับเนี่ยครับถ้ามองเห็นมองจากไกลๆเนี่ยครับจะเห็นศาลเจ้าอยู่ จุดเดียวในขณะที่ พื้นที่บริเวณโดยรอบก็ กลายเป็นพื้นที่โล่งเกือบทั้งหมดแล้วนะครับที่ ต้องการนำไปสร้างคอนโดมิเนียมนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย กว่ายูนิตนะครับ นี้ The Standard ก็มาเกาะติดความเคลื่อนไหวในอีกมุมนึงนะครับซึ่งในอีกมุมของจุฬาลงกรณ์เองก็ยืนยันว่าจะย้ายไปที่สวนร้อยปีแล้วก็จะ ทำให้บรรยากาศของความเป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมนั้น กลับมาเป็นปกติหรือว่า เป็นบรรยากาศที่ทุกคนจะสัมผัสได้จากพื้นที่เดิมนะครับ
สถานที่สุดท้ายแล้วที่เป็นหลักฐานว่าชุมชนแห่งนี้เคยมีความเจริญรุ่งเรืองและมีพัฒนาการยังไง จุฬาเนี่ยก็มีหลายคณะหลายสาขาวิชาที่สอนเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์การอนุรักษ์นะครับ ผมก็มองว่าจุฬาเนี่ยควรจะอนุรักษ์พื้นที่นี้ไว้นะครับ ให้ได้เป็นแหล่งเรียนรู้ของนิสิตต่อไปครับขอบคุณครับ
ค่ะก็ขอบคุณท่านนิสิตของเรามากนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะส่งมอบโทรโข่งให้ตัวแทนศาลเจ้ากล่าวพูดค่ะ
สวัสดีค่ะ สิ่งที่พี่จะพูดเนี่ยน้องๆพูดหมดแล้วพี่ก็พูดไม่ค่อยจะเป็นแต่พี่คือรุ่นที่สี่ของที่นี่ คือเหลน ค่ะสิ่งที่พี่อยากจะพูดคือ พี่ทึ่งในความมหัศจรรย์ว่า คนที่มาช่วยพี่เนี่ย มันกลายเป็นคนของจุฬา และพี่อยากจะขอบคุณน้องๆมากว่าไม่รู้มากันได้ยังไง พวกพี่ก็มีมีกันลำพังแค่พี่น้องยังหาทางออกไม่เจอ สิ่งที่อยากจะพูดคือขอบคุณน้องมากๆ คือมันเป็นความมหัศจรรย์ของอาม่าที่พาน้องๆมา ขอบคุณมาก ขอบคุณสื่อทุกคน ขอบคุณน้องๆทุกคนจริงๆค่ะ ขอบคุณมาก
เดี๋ยวจะขออนุญาตพาคุณผู้ชมเข้าไปดู ที่ด้านในของศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองนะครับ เมื่อกี้ตัวแทนของ ศาลเจ้าแม่นะครับ ก็พูดถึงการ เคลื่อนไหวในครั้งนี้ก็ขอบคุณนิสิตนักศึกษาจุฬาลงกรณ์นะครับ ที่มาช่วยเคลื่อนไหวในครั้งนี้ พูดง่ายๆก็คือเมื่อสักครู่นี้ คุณป้าก็สะท้อนว่า ปรากฏว่าคนที่มาช่วยเราอย่างแข็งขันมากที่สุดก็คือเป็นคนในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเองนะครับ ข้อเสนอแนะหรือข้อ ที่นักศึกษาอยากจะให้ทุกคนได้มีส่วนในการรับฟังก็คือว่าอยากจะให้วัฒนธรรมหรือประวัติศาสตร์ของศาลเจ้าแม่ทับทิมเหลืองเนี่ย สะพานเหลืองนะครับขอขออภัยครับ สามารถที่จะอยู่ร่วมกับ ผู้คนอยู่ร่วมกับประชาชนได้โดยที่ไม่เป็นการลดทอนหรือไปทำลายคุณค่าทางประวัติศาสตร์ทำลายคุณค่าทางวัฒนธรรมนะครับ ผมขออนุญาตให้ข้อมูลคุณผู้ชมเพิ่มเติมว่าประวัติศาสตร์ความ เป็นมาและความน่าสนใจของศาล เจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองนั้นเนี่ยมาตั้งแต่ยุคสมัยของรัชกาลที่ห้านะครับ ซึ่งศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองนั้นเรียกว่าย้อนกลับไปเป็นประวัติศาสตร์เกือบร้อยกว่าปีได้นะครับ ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าก็เคยมา สักการะเจ้าแม่ทับทิมที่สะพานเหลืองแห่งนี้นะครับ และในขณะเดียวกันพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกก็ได้พระราชทานกระถางธูปสังเค็ดแก่ศาลเจ้านี้ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ศาลเจ้าแห่งนี้ผ่านการซ่อมแซมผ่านการบูรณะมาหลายครั้งนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เคยบูรณะซ่อมแซมหรือดูแล แต่ว่าชุมชนแล้วก็อาคารทั้งหมดเนี่ยชาวบ้านเองที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงทั้งหมดก็ร่วมกัน ลงทุนลงแรงลงปัจจัยเพื่อที่จะดูแลรักษาเป็นมรดกความทรงจำร่วมกันของหลายๆคนนะครับ แล้วก็เป็นสถาปัตยกรรมที่เป็นแต้จิ๋วแบบดั้งเดิมนะครับ ซึ่ง ก็มีความน่าเสียดายถ้าหากว่าจะถูกรื้อไปนะครับอันนี้ก็ในมุมของนิสิตนักศึกษาประชาชนที่ออกมาเรียกร้องในวันนี้แล้วก็มีสื่อมวลชนทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติก็มาเกาะติด อย่างไรก็ตามวันนี้มีรายงานด้วยนะครับว่า จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจะนำสินแสนะครับมาอัญเชิญองค์เจ้าแม่ทับทิมออกไปจาก ศาลเจ้าแห่งนี้นะครับแต่ว่าเราก็ยังไม่เห็นความเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่ง น้องๆนิสิตนักศึกษาแล้วก็ประชาชนก็ยังปักหลักอยู่ที่นี่เพื่อรอคำตอบหรือรอความชัดเจนบางอย่างจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็รอว่าเออเขาจะเข้ามา เคลื่อนย้ายหรือรื้อสิ่งของหรือไม่นะครับขออนุญาตพาคุณผู้ชมเข้าไป ใกล้ๆอีกนิดนึงครับนี่คือบริเวณศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองนะครับก็มีความเคลื่อนไหวมีสื่อมีชาวบ้านมีประชาชนนิสิตนักศึกษามากราบไหว้ค่อนข้างเยอะนะครับในจุดนี้ก็มีป้ายที่ คัดค้านการรื้อถอนนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในนะครับที่ เป็น พื้นที่ของศาลเจ้านะครับซึ่งเป็น มรดกตกทอดของการดูแลมาตั้งแต่ บรรพบุรุษในแง่ของคนที่ดูแลศาลเจ้าแห่งนี้อยู่นะครับ อ่านี่ที่เราเห็นบรรยากาศอยู่เวลานี้นะครับอันนี้เป็นบริเวณด้านในแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นบริเวณด้านใน ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมนะครับอันนี้เราเข้ามาที่บริเวณด้านในของศาลเจ้า ก็มี ผู้ศรัทธาก็มากราบไหว้ เจ้าแม่ที่นี่นะครับ หลายท่านถามว่าเอ๊ะกระถางธูปสังเค็ดที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ทรงสร้างและพระราชทานให้กับศาลเจ้าแม่ทับทิมคืออันไหนนะครับผมจะขออนุญาตให้ทุกท่านได้ดูนี่คือตรงกลางนี่นะครับคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมผมคิดว่าน่าจะพอได้รายละเอียดกันทั้งหมดแล้วเกี่ยวกับกรณีศาลเจ้าแห่งนี้เดี๋ยวติดตามต่อได้ใน The Standard นะครับเราก็จะรายงานให้คุณผู้ชมทราบถึงรายละเอียดความคืบหน้าแล้วก็อัปเดตต่างๆเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้นกับศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองนะครับวันนี้ผมธนกรวงษ์ปัญญาแล้วก็ทีม The Standard ที่มาเกาะติดข่าวอยู่ในพื้นที่ก็ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับก็เป็นการสะท้อนมุมมองว่า ทำไมถึงไม่อยากให้มีการเคลื่อนย้ายหรือทุบทำลายศาลเจ้าแม่ทับทิมที่สะพานเหลืองแห่งนี้นะครับในส่วนขณะเดียวกันเองเราเราก็ต้องฟังทางฝั่ง สำนักงานจัดการทรัพย์สินของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยนะครับแต่ว่าข้อมูลข้อเท็จจริงทั้งหมดคุณผู้ชมก็น่าจะติดตามแล้วก็สามารถ ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจว่าจะเลือกแนวทางไหนนะครับการรักษาประวัติศาสตร์แล้วก็การเดินหน้าของการก่อสร้างอาคารคอนโดมิเนียมณสถานที่แห่งนี้สวัสดีทุกคนครับ